ไท-กัมพูชาคุณผู้ชมครับเรามีข้อตกลงในการหยุดยิงกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเดือนที่แล้วนะครับครั้งนั้นไปทำกันที่มาเลเซียคุยกันระหว่างคุณภูมิธรรมและฮุนมาเน็ตครับกลับมายังไม่ทันเท่าไหร่ครับเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้งนะฮะแสดงว่าการคุยกันเจ็ด อ่า ยี่สิบแปด กรกฎาคมนั้นเหมือนจะไม่สำเร็จผลพอมา เจ็ด สิงหาคม จี บี ซี คุยกันก็มีข้อตกลงหยุดยิงออกมานะครับและข้อตกลงอื่นอีก สิบสาม ข้อแต่ทำไมหลายฝ่ายยังมองว่ามันเป็นเพียงแค่การสงบศึกชั่วคราวเท่านั้นฝ่ายกัมพูชายังคงเตรียมพร้อมที่จะโจมตีอยู่ตลอดเวลาสังเกตได้จากทุ่นระเบิดก็ไม่ยอมรับในข้อตกลงที่จะเก็บกู้ร่วมกัน โดรนอากาศยานไร้คนขับยังคงบินเหนือน่านฟ้าของประเทศไทยทั้งหมดแสดงความพร้อมนะฮะที่จะมีการสู้รบและปะทะกันอีกครั้งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องเตรียมพร้อมรับมือและต้องเตรียมโต้กลับด้วย ขณะเดียวกันฮะผู้บัญชาการทหารทั้งสองฝ่ายยังคงโต้กันไปมานี่เป็นสัญญาณที่เราย้อนกลับไปฮะการปะทะครั้งแรกมันก็เกิดจากการโต้กันไปมาและที่สำคัญก็คือเรื่องของปราสาทตาเมือนธมจำได้ใช่ไหมฮะพอเราประกาศจะปิดตาเมือนธมครั้งนั้นเสียงปืนก็ดังเลยและครั้งนี้ฮะ ทางแม่ทัพภาคที่สองประกาศอีกแล้วว่าตาเมือนธมจะต้องปิดตายเราก็ไม่แน่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ สิ่งที่เรากังวลที่สุดคือความปลอดภัยของประชาชน เราไปดูความอันตรายที่เกิดขึ้นก่อนนะครับก็คือกระสุนปืนกระสุนระเบิดหรือจรวดหลายลำกล้องของกัมพูชาที่เกิดการปะทะกันเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในบ้านเรือนประชาชนนะฮะทางกองทัพภาคที่สองเขามีการสรุปข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนกระสุนนะครับเศษซากต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของประเทศไทย โดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้สั่งการให้หน่วยปฏิบัติการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิด นะครับก็คือ พี เอ็ม เอ็น สอง หรือทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหลังเกิดการปะทะของไทยและกัมพูชาฮะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาและนอกจากนั้นครับ นอกเหนือจากทุ่นระเบิดสังหารยังมีกระสุนปืนใหญ่นะฮะปืนคอจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไล่เรียงครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิงหาคมหนึ่งสิงหาคมถึงเก้าสิงหาคมเป็นแผนปฏิบัติการเก็บกู้เก็บกู้กระสุนปืนหลายชนิดรวมแล้วห้าร้อยกว่าลูกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ หกสิบเก้า พื้นที่รวมเจ็ดสิบลูกกระสุนปืนใหญ่ปืนคอลูกปืนใหญ่และลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด บริเวณภูมะเขือกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เราพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง คุณผู้ชมครับสิบแปดทุ่นสภาพพร้อมใช้งาน และยังมีลูกกระสุนหลายขนาดหัวจรวด อาร์ พี จี จำนวนมากหัวจรวด พี จี เจ็ด ตกค้างหนึ่งหัว อี โอ ดี ลงพื้นที่เก็บกู้ที่บ้านภูมิสลอน อำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษแล้ว ขณะที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ หลุมที่เกิดจากแรงระเบิดของจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มากกว่า ยี่สิบ ลูก หลุมระเบิดที่เกิดจากกระสุนปืนใหญ่อีกสองจุดและจุดกระสุนตกมากกว่าหนึ่งร้อยหลุมซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบ จังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอน้ำยืนเช่นเดียวกันเป็นพื้นที่ที่มีการปะทะมากที่สุดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบทำลายหัวกระสุนและลูกระเบิดโดยเฉพาะจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทำลายไปแล้วสิบจุดก็คือสิบลูกแต่เป็นเพียงหนึ่งในห้าจุดที่ต้องสำรวจเท่านั้น ยังมีทั้งสิ้นเนี่ยนะครับยี่สิบสี่จุดแต่ภาพรวมทั้งหมดนะครับรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยเปิดเผยว่ากัมพูชาฝังทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งต้องฟ้องละเมิดอนุสัญญาออตตาวามากกว่าสี่ร้อยลูกซึ่งล่าสุดทางกระทรวงการต่างประเทศก็ดำเนินการประท้วงไปยังภาคีอนุสัญญาออตตาวาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูที่บ้านเรือนของประชาชนบ้างคุณผู้ชมครับชวนกันไปที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิง ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและผลกระทบที่เกิดขึ้น ชาวบ้านในหมู่บ้านจรุกซึ่งเพิ่งกลับมาจากศูนย์อพยพ
ชิ้นส่วนไม่รู้ไม่รู้
นำชิ้นส่วนระเบิดบี เอ็มยี่สิบเอ็ด
ลูกอะไรนะคะที่
มาให้ผู้สื่อข่าวดูเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ตกแล้วแตกแล้วก็ มันกระเด็นแล้วก็เดินรอบ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าชิ้นส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนชนิดใดไม่ทราบแต่ที่ตนได้นำมาให้เห็น คือชิ้นส่วนที่เก็บได้จากไร่อ้อย หลังจากที่กลับจากศูนย์พักพิงแล้วก็ได้ไปสำรวจดูไร่อ้อยของตน อยู่ติดกับหมู่บ้านพบชิ้นส่วนระเบิดดังกล่าวจึงเก็บมาไว้ บางส่วนเจ้าหน้าที่ก็เก็บออกไปแล้วและพบว่ายังมีกระสุนปืนใหญ่จากกัมพูชาอีกหลายลูกตกอยู่ในพื้นที่ไร่อ้อย อันนี้ก็ต้องแจ้งเตือนนะฮะว่าชาวบ้านเมื่อพบเจอแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับและเจ้าหน้าที่จะทำการไปดูว่าต้องเก็บกู้อย่างไรเพื่อความปลอดภัยนะครับขณะเดียวกันการฟื้นฟูช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะครับจากบ้านจรกตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบอย่างมากจากลูกปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาตกใส่บ้านเรือนชาวบ้านจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ โดยเฉพาะบ้านของน้องน้ำโขงฮะอายุแปดขวบเสียชีวิตจากลูก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่บ้านสภาพเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะเสียหายได้มีการปรับพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมสร้างบ้านใหม่ให้กับตายายของน้องน้ำโขงได้อาศัยแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ด้วยความหวาดกลัวนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ก็จากที่ฟังข่าวดูแล้วก็คือเหมือนจะมีปัญหากันอยู่อะค่ะ ทีนี้ก็การเข้ามาในพื้นที่เนาะเพราะว่าแค่ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะ ชาวบ้านก็พากันแตกตื่นตื่นตระหนกค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ เนื่องจากลูกกระสุนตกเยอะค่ะทำให้หวาดระแวงหวาดกลัวค่ะ ขอให้ฟังข่าวสารจากทางราชการแจ้งมาค่ะ เนื่องจากว่าถ้าหากมีการ ยิงหรือปะทะกันอีกนะคะ ก็ทางหน่วยงานราชการก็จะแจ้งมาค่ะ ก็อย่าฟังข่าวสื่อโซเชียลมาก เพราะว่าจะทำให้เราวิตกกังวลขึ้น ชาวบ้านตอนนี้ก็คือก็ยังมีการเตรียมพร้อมไว้อยู่ค่ะ เพราะว่าสถานการณ์มันดูแล้วก็คือเหมือนมันก็มีความตึงเครียดเนาะเราก็ไม่รู้ว่าทางกัมพูชาจะ ยิงใส่เราเมื่อไหร่ เพราะว่าทางนู้นก็คือเหมือนประกาศหยุดยิง แต่เขาก็ยังยิงอยู่อะค่ะ ก็เลยเกิดความไม่เชื่อใจกัน
ในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบสอง สิงหาคมเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี และเจ้าหน้าที่ทีม แม็กซ์ ที่เกี่ยวข้องเขาปูพรมในทุกจุดเพื่อเคลียร์เรื่องทุ่นระเบิดให้หมดไปนะครับเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านก่อนจะเข้าทำลายพร้อมกัน สี่ จังหวัดวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งนี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้านะครับเราเห็นบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบหลายคนบอกกลับบ้านไปและใจสลายนะครับเก็บตังมาทั้งชีวิตเพื่อสร้างบ้านตนเองแต่มาได้รับผลกระทบเรายังไม่ทราบเลยว่าการเยียวยาเรื่องของการเบิกค่าซ่อมบ้านจะได้จำนวนเท่าไหร่ นี่ถ้าเป็นหลักเกณฑ์ปกติผมเชื่อว่าได้ไม่กี่พันครับแต่นี่คือความเสียหายที่เห็นแล้วต่อจากนี้ก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะมีการเยียวยาอย่างไรนะครับนอกเหนือจากคนที่ยังอยู่คือคนที่เสียชีวิตและคนได้รับบาดเจ็บตอนนี้กองทุนดูแลมีจำนวนเงินที่ชัดเจนมาแล้วแต่คนที่บ้านเสียหายเนี่ยนะครับยังคงเฝ้ารออยู่ว่าความชัดเจนจะเป็นอย่างไรผมชวนดูไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นทำไมถึงบอกว่ามีโอกาสว่าการปะทะจะเกิดขึ้นรอบใหม่ คือเราต้องย้อนไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด การประชุม จี บี ซี ที่ประเทศมาเลเซียทั้งสองฝ่ายคุยกันนะครับมีข้อตกลงออกมาเนี่ยสิบสามข้อ หนึ่งในนั้นคือตกลงหยุดยิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะแต่มันมีสองข้อครับทำให้เราตั้งสังเกตแล้วว่าทำไมกัมพูชาไม่รับโดยเฉพาะเรื่องเก็บทุ่นระเบิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขายังวางใหม่อยู่เลยนะ แปด สิงหาคมกัมพูชาอยู่ๆก็มาออกแถลงการให้ประเทศไทยปลดแม่ทัพภาคที่สองข้อหาว่าแม่ทัพกุ้งของเราไปสั่งการโจมตีและสังหารคนกัมพูชา คือถ้าคุยกันวันที่เจ็ดเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆเป็นสุภาพบุรุษจริงๆไม่ควรมีอะไรออกมาแล้วแต่ยังออกมาอีกนะครับหลังจากนั้นเก้าสิงหาคมผู้ชมเป็นไงฮะทหารไทยเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บสามนายพื้นที่บ้านโดนเอากฤษณาอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ฝ่ายไทยเราประนามกัมพูชาเพราะมันชัดเจน พื้นที่ลาดตระเวนเดิมแต่มามีระเบิดใหม่ได้ยังไง เราใช้คำที่แรงว่าไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี แต่วันรุ่งขึ้นกัมพูชาก็มาแถลงปฏิเสธบอกไม่ได้วางทุ่นระเบิดใหม่ แล้วฝ่ายไทยเนี่ยสอบสวนยังไงน่าเชื่อถือหรือเปล่าคือไม่ยอมรับนะฮะแก้ตัวหน้าด้านๆแม่ทัพภาคที่สองของเรา ประกาศปิดตายตาเมืองทมเมื่อวานนี้นะครับ และสั่งว่าจะเข้ายึดตาควายให้ได้เพราะระยะยังเหลืออีกแค่สามสิบเมตรเท่านั้น ยืนยันว่าสองปราสาทเป็นของไทย ฝ่ายกัมพูชาถูกจี้ใจดำครับล่าสุดวันนี้เองพลโทหญิงมาลีแถลงตำหนิแม่ทัพภาคที่สองของไทย มองว่านี่เป็นการยั่วยุและวางแผนรุกรานกัมพูชามาตั้งแต่ต้น และฝ่ายไทยเองโดยกระทรวงการต่างประเทศตอนนี้ยื่นประท้วงภาคีออตตาวาไปแล้วครับเพราะกัมพูชาละเมิดสนธิสัญญาวางทุ่นระเบิดและยังวางต่อเนื่องไม่หยุดจะเห็นได้ว่าไทม์ไลน์ต่างๆนั้นมีความสุ่มเสี่ยงว่าการปะทะกันจะเกิดขึ้นทุกเมื่อนะครับ สอดคล้องกันกับความเห็นของผู้มีประสบการณ์อย่างพลโทกนกเนตรคเวสนะอดีตรองแม่ทัพภาคที่สองนะครับกล่าวถึงการที่ยังมีทุ่นระเบิดใหม่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ก่อนการประชุมคณะกรรมการ อาร์ บี ซี ปลายเดือนนี้ ว่ากัมพูชาเขาดำรงความมุ่งหมายครับในการจะรุกล้ำเข้ามาไทยเราเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวและเขาเป็นฝ่ายรุกหากอยากรู้ว่าเขาจะเลิกเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อเขาถอนกำลังลงไปเคลื่อนย้ายกำลังกลับไปแต่ตราบใดที่ยังเพิ่มเติมกำลังแสดงว่าเขาจะสู้รบกับเราอีกส่วนการดูแลทหารที่ต้องทำหน้าที่ออกลาดตระเวนนั้นมองว่าการวางทุ่นระเบิดอนุสัญญาออตตาวาทำอะไรเรื่องดังขนาดนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าอนุสัญญาออตตาวาทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ แล้วประเทศในอนุสัญญาหลายประเทศนะให้เงินสนับสนุนกัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดไปแล้วก็น่าจะมีมาตรการกดดันหน่อย ตอนนี้ไทยเรายังเฉยกัมพูชาก็ละเมิดอยู่เรื่อยไปแต่ล่าสุดเนี่ยไม่เฉยแล้วนะฮะคือท่านอาจจะให้สัมภาษณ์ก่อนที่เห็นกระทรวงการต่างประเทศประท้วงไปนะครับ สิ่งสำคัญคือฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นคนกุมเรื่องราวและอำนาจในกัมพูชาทั้งหมดครับ ถ้าจะเดินหน้าหรือถอยหลังมันอยู่ที่สองคนนี้เท่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือการสร้างภาพ พลโทกนกบอกต่อไปที่ปราสาทตาควายกัมพูชายังยึดอยู่ แม่ทัพภาคที่สองบอกจะเอาคืน กัมพูชาก็บอกว่าก็เขายึดอยู่อ่ะจะให้ทำยังไง พลโทกนกบอกว่าถ้ารบเมื่อไหร่ต้องเอาคืนมาเมื่อนั้น เพราะมีสู้รบอีกแน่เนื่องจากกัมพูชาเพิ่มเติมกำลังไม่หยุดนะครับ หากมากกว่าเดิมแสดงว่าเขามีเจตนาจะรบแล้ว เขาเสียหน้าจุดใหญ่ๆคือภูมะเขือและช่องอานม้าเป็นสิ่งบอกเหตุครับเขาจึงพยายามรื้อรั้วลวดหนามมาคุยกับทหารไทย มาคุยเนี่ยไม่ได้จะมาสานสัมพันธ์แต่มาหาจุดอ่อนจุดแข็งเพื่อวางแผนรบต่อไป นี่คือคำแนะนำสำคัญนะครับและท่านก็มองว่าจริงๆถ้าเจตนาชัดเจนว่าตั้งป้อมจะสู้รบเนี่ย เราควรจะทำลายแต่เราจะเริ่มต้นด้วยการสร้างเสียงปืนไม่ได้ครับเพราะไม่เช่นนั้นเราก็จะถูกฝ่ายเป็นฝ่ายที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงแต่เรื่องนี้มันต้องไวคือถ้าเขาเริ่มก่อนเมื่อไหร่ เราต้องรุกให้หนักและทำลายให้ราบคาบตามที่มีคำแนะนำจากทั้งพลโทกนกหรือพลโทพงศกรก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่า หลังจากนี้ถ้าเขาเริ่มโจมตีเมื่อไหร่เราต้องโต้กลับให้ไว และสิ่งที่เราต้องทำคือคลังอาวุธสำคัญครั้งนี้ต้องเอาให้หมดเพราะไม่เช่นนั้นเราก็ยังคงอันตรายอยู่ต่อไปนะครับ ทางโฆษกกองทัพบกครับได้ออกมาตอบโต้พลโทหญิงมาลีเพราะพลโทหญิงมาลีมาบอกว่าแม่ทัพกุ้งของเราเนี่ย ประกาศยึดตาควายแล้วบอกว่าอยู่ห่างสามสิบเมตรบอกว่านี่ยั่วยุกัน แล้วก็มาบอกว่าอย่าละเมิดอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาทั้งๆที่ทั้งตาควายและตาเมือนทมมันอยู่ในเขตอธิปไตยไทยนะครับวันนี้เสตอสพลโทวินไทยพลตรีวินไทยสุวารีขออภัยนะครับโฆษกกองทัพบกท่านกล่าวถึงกรณีที่เจมาลีแถลงการแล้วมาตำหนิพลโทบุญสินพาดกลางในเรื่องปราสาทตาควาย เสตอสบอกว่าเนื้อหาที่แม่ทัพภาคสองพูดไม่ได้มีความหมายในแบบที่โฆษกกลาโหมกัมพูชาแถลงไป โดยเฉพาะท่านเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องการเคลื่อนย้ายกำลังเพื่อไปรุกล้ำอธิปไตยของใคร สิ่งที่แม่ทัพกุ้งได้กล่าว คือวันนั้นปราสาทตาควายอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทยในช่วงที่มีการปะทะ ที่ผ่านมาพยายามเข้าไปยึดด้วยการวางกำลังแต่ยังไม่สำเร็จเลยวางกำลังบริเวณด้านนอกห่างตัวปราสาทสามสิบเมตรแต่ในอนาคตจะต้องพยายามนำกลับมาภายใต้การควบคุมของไทยให้ได้ตามขั้นตอนที่เหมาะสม และเตรียมการนำเรื่องต่างๆไปคุยในการเจรจา อาร์ บี ซี ที่จะเกิดขึ้นในอีกสองสัปดาห์ย้ำจุดยืนไทยว่าจะไม่ถอยจากแนวกำลังเดิม พลตรีวินไทยยังยืนยันว่าแม่ทัพภาคที่สองไม่ได้พูดเรื่องการใช้กำลังทหารไปดำเนินการอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นที่กล่าวไปข้างต้นจึงไม่ใช่ความพยายามที่มีการยั่วยุหรือวางแผนใช้กำลังทางทหารอย่างที่พลโทหญิงมาลีพูด ยังไม่จบเท่านั้น ยังมีเรื่องการทิ้งระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ คือเขาพูดเรื่องเดิมเนี่ยย้ำคิดย้ำทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งๆที่ทั่วโลกเขามองตรงกันแล้วว่าไอ้ระเบิดที่คุณไปขุดพบเนี่ย เอ็ม เค แปดสิบสี่ เนี่ย แล้วมาอ้างว่าเป็นของเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันเก่าเยินซะขนาดเนี้ย และสภาพคือถ้ามันไปตกใหม่ๆเนี่ย มันจะขุดได้เป็นวงแบบนี้คุณผู้ชมนี่เหมือนขุดหาวัตถุโบราณยังไงอย่างนั้นนะครับ จนทำให้เราต้องโต้อีกแล้วซึ่งผมเชื่อว่าทางกองทัพก็คงจะโต้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าที่ต้องโต้เนี่ยเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยไปสร้างภาพเห็นไหมฮะพาทูตทหารไปดูล่าสุดแล้วก็บอกว่าไทยยิงมาตกทั้งๆที่หลายคนเขาคงเกาหัวกันนะนะไปดูแล้วมันจะไปยิงตกได้ยังไงแล้วบ้านเรือนยังสมบูรณ์กันแบบนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก พลตรีวินไทยท่านก็บอกต่อว่านี่เป็นความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงนะ ทหารไทยเรายึดมั่นต่อการใช้อาวุธต่อเป้าหมายทางทหารเท่านั้น และการใช้อาวุธของฝ่ายไทยมีประสิทธิภาพนะเราจำกัดวงการทำลายอยู่ในพื้นที่เป้าหมายไม่เหมือนฝ่ายกัมพูชาหรอกที่มุ่งโจมตีเป้าหมายทางพลเรือน อย่างพื้นที่ที่ห่างไกลจากชายแดนสามสิบกิโลเมตรยังเป็นเป้าหมายของกัมพูชาเลย กัมพูชานั้นยิงจรวด โดยเป็นจรวดหลายลำกล้องมาตกในพื้นที่พลเรือนรวมกันแล้วหนึ่งร้อยจุดมีทั้งที่ระเบิดไปแล้วและที่ยังไม่ระเบิดอีกจำนวนมากฝ่ายไทยเราบันทึกไว้เป็นหลักฐานอย่างละเอียด การที่กัมพูชาพาผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศจากเก้าประเทศลงพื้นที่สำรวจแล้วอ้างร่องรอยความเสียหายตามนั้น โฆษกกองทัพบกบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เป้าหมายทางการทหารนะฮะ ไม่ใช่พื้นที่ทางพลเรือน อยู่ในขอบเขตของการสู้รบครับ และพื้นที่นั้นไม่มีบุคคลพลเรือนอยู่อาศัย มีเพียงทหารกัมพูชาเท่านั้นที่ใช้พื้นที่รวมพลเพื่อเตรียมนำกำลังเข้าตีทหารไทย นี่คือสิ่งที่เราต้องแก้ข่าวกันในทุกๆวันนะแต่จะทำยังไงได้ก็ในเมื่อพูด fake news มาก็ต้องเอาข้อเท็จจริงเข้าสู้นี่คือสิ่งที่ทางกองทัพบกพยายามต่อสู้กับ fake news และข้อมูลบิดเบือนนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมซึ่งสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือตอนนี้ถ้าจะใช้คำจำกัดความในกัมพูชาผู้นำสบายแต่ทหารเนี่ยสังเวยชีวิตเพราะที่ผ่านมาฮุนเซนแค่บัญชาการอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางเท่านั้นไม่เคยออกมาดูโลกแห่งความเป็นจริงว่าทหารตัวเองสูญเสียไปแค่ไหนโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าประมาณการทหารกัมพูชาเสียประมาณ สองพัน แม่ทัพกุ้งแม่ทัพภาคสองของเราบอกว่าประมาณ สามพัน ตัวเลขเนี่ยใกล้เคียงกันเหลื่อมกันนิดหน่อย แต่ทางกัมพูชาบอกเสียหลักสิบหลักห้าคนเท่านั้นแสดงว่าไม่ได้รู้ถึงความเป็นจริงหรือไม่สนใจกันแน่ แต่ความยากลำบากของทหารกัมพูชานั้นเกิดขึ้นผมเรียกว่าเป็นความอนาถเป็นความรันทดของทหารกัมพูชาเพจ Army Military Force ที่เกาะติดสถานการณ์ชายแดนโพสต์คลิปสี่คลิป ทหารกัมพูชาที่อยู่ตามแนวชายแดนขาดแคลนน้ำดื่มอย่างหนักนะ หาน้ำประทังชีวิต นี่ขุดหาแหล่งน้ำธรรมชาตินะ และนี่น้ำโคลนหรือเปล่าที่กินกัน เนี่ยฮะนี่คือสภาพทหารนี่ แล้วเป็นแหล่งน้ำซึ่งโอ้โหจะติดเชื้อไหมอ่ะ เพราะว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ย ยังมีการรายงานอีกว่า ศพทหารก็กองกันเต็มไปหมด แล้วถ้าเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อนี่จะทำยังไง นี่ครับสภาพความเป็นอยู่ของทหารกัมพูชาหน้าแนวต้องหาน้ำธรรมชาติในการดำรงชีวิต คราวนี้ย้อนไปดูสิฮะ ไปดูสมเด็จฮุนเซนหน่อยลงภาพวันสบายๆสวมเสื้อหมวกสีแดงนะครับแว่นตาดำพักผ่อนนี่บอกเป็นวันพักรบไปตีกอล์ฟซะหน่อย ในมือถือแก้วกาแฟยี่ห้อดังเจ้าหนึ่งเป็นแบรนด์นอกนะครับ แล้วก็ยังอวดเรื่องการลดปริมาณน้ำตาล ตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้แล้วตอนแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามคำแนะนำแพทย์ห่วงเบาหวานตัวเอง ห่วงตัวเองจะไม่มีกาแฟกินห่วงตัวเองจะไม่มีรอบออกไดฟ์กอล์ฟแต่ไม่ห่วงทหารตามแนวชายแดนขอขึ้น window เปรียบเทียบกันได้ไหม ขอเออนี่ คือมันช่างต่างกันนะฮะคุณผู้ชมครับ มันสะท้อนอย่างหนึ่งเลยว่าเวลาเขาสั่งการรบเนี่ยเขาไม่สนใจว่าทหารเขาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรและล่าสุดแก้กฎหมายในการเกณฑ์ทหาร ชายกัมพูชา สิบแปดถึงสามสิบ ปีต้องมาเป็นทหาร สอง ปี แล้วนอกเหนือจากนั้นยังมากไปกว่าการเอาเฉพาะชายไทยนะ ก็คือเอานักโทษที่อยู่ในคุกมาเป็นทหารด้วยคือจะแก้กฎหมายถึงขั้นนั้นนะครับนี่แสดงว่าส่งทหารมาสังเวยชีวิตโดยไม่สนใจเลยว่าเขาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร นอกเหนือจากนั้น ยังโพสต์ข้อความด่าทอคนกัมพูชาด้วยกันเองที่เป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง คือสมเด็จฮุนเซนมีศัตรูทางการเมืองคนสำคัญคือนายสมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาครับ ล่าสุดเนี่ย ทางฮุนเซนโพสต์วิดีโอคลิปนายสมรังสี พร้อมข้อความระบุว่า พี่น้องร่วมชาติที่รักเมื่อประชาชนและกองทัพของเรากำลังทุกข์ทรมานจากการรุกรานของไทย ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนวัดบ้านเรือนประชาชนและแม้แต่วัดโบราณรวมถึงปราสาทพระวิหารถูกกองทัพไทยยิงทำลาย ครอบครัวหลายพันครอบครัวต้องอพยพจากบ้านเรือนและกลายเป็นผู้ลี้ภัย ความเจ็บปวดของคนทั้งชาติทำไมชายกัมพูชาคนนี้จึงยกย่องกองทัพไทยที่รุกรานและดูหมิ่นกองทัพกัมพูชา เขาเป็นมนุษย์หรือสัตว์นี่ ด่าสมรังสีเขาเป็นผู้รักชาติหรือทรยศ โปรดฟังและคิดด้วยตนเองผมยินดีใช้เพจทางการของผมซึ่งมีผู้ติดตาม สิบห้า ล้านคนช่วยเผยแพร่ความจริงฮะ คลิปวิดีโอนี้มาจาก Facebook ของสมรังสีเองนะครับซึ่งเป็นคนที่ลี้ภัยทางการเมืองอยู่ฝรั่งเศส ไปพบปะกับประชาชนผู้สนับสนุนชาวกัมพูชาที่จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกของฝรั่งเศสนะครับ สำนักข่าว Fresh News สื่อในประเทศกัมพูชาบอกว่าสมรังสีกล่าวประนามกองทัพกัมพูชาที่ยิงโจมตีใส่พลเรือนไทยก็เขาพูดความจริงอ่ะใช่ไหม คือสมรังสีก็พูดความจริง ว่าฮุนเซนสั่งการให้โจมตีพื้นที่พลเรือนของไทยจริงๆนะครับ แสดงว่า สภาพของฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นคนประเภทที่จี้ใจดำไม่ได้ ถ้าจี้ใจดำเมื่อไหร่จะโต้ทันทีถูกไหมครับจี้ใจดำเรื่องตาควายจี้ใจดำเรื่องตาเมือนธมว่าเป็นของไทยจะขึ้นทันที นี่สมรังสีจี้ใจดำเรื่องการโจมตีเป้าหมายพลเรือนเขาก็ขึ้น แต่พอคนพูดเรื่องว่าทหารกัมพูชาตายมากทหารกัมพูชาจะอดตายอดอยากกลับไม่สนใจ นะฮะไดรฟ์กอล์ฟกันชิวๆนี่แหละครับเป็นสภาพความเป็นอยู่ที่เกิดขึ้นซึ่งต่างจากประเทศไทยโดยสิ้นเชิงเพราะว่าเราดูแลกำลังพลทุกระดับเท่าเทียมกันและผู้ที่สูญเสียเราชดเชยเยียวยาให้สมเกียรติกับที่เขาเสียสละเพื่อประเทศนี้